เอาเฝ้าเขาพี่น้องครับวันนี้ฮอตชิตัดไล่เขาสู้กุ้มปิดแล้วครับ เช่ เฮ้เฮ้
กอดป้อนหางตากอดกอดอายสุขใจเลยได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าให้มาเยี่ยมให้ระเลือนบ่อยากเตือนก็จังมีความสุขหลายคิดพ่อนาไอใจอยากนอนมีนอนกอดแต่มอนต้นแขนกอดแขนตัวอายคิดนอนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายไม่อยากกอดหมอนอยากกอดอายไม่อยากกอดหมอน บ้านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่ง ถ้าแรงแรงน้องตะแคงได้แต่หำพรขันมากอายมือได้แม่สิแฮวอนวอนเสียงสลอนคงอยู่ว่าโอเคน้องอายเอ้ยอายอย่าลาอย่าให้พาดนขอสิ้นฝนจะเข้าก่อนเอาและนอขันมากอายสุขใจที่น้องมีรอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน บ้านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนขันมากอายมือได้แม่สิแฮวอนวอนเสียงสะลอนคงอยู่ว่าโอเคน้องอายเอ้ยอายอย่าละอย่าให้ทาดน ขอสิ้นฝนจะเข้าก่อนเอาและนอขันมากอายสุขใจที่น้องมีรอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน
ครับขอบพระคุณพี่น้องหลาย ๆ นะครับ พี่น้องทั้งบ้านนะครับผมเอาวันนี้นะครับพาพี่น้องเขาสู่กลุ่มปิดครับพี่น้องแฟนๆที่เขามาชมในตอนนี้กราบขอบพระคุณทุกแชร์ทุกไลค์เลยนะครับขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องขอบพระคุณความมาความเมตตาจากแฟนๆที่มอบให้กับทุกๆไลค์ที่ผ่านมากับค่ำคืนนี้ด้วยนะครับซีซั่นสามกับเสียงวิหคเธียเตอร์ อี พี หนึ่งครับผมเมืองลับแล The Musical ครับตามเข้ามาในกลุ่มปิดครับพี่น้องกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกดลิงก์ข้างล่างตามมาห้องเขามา มามวนมาสื่นมาชมตลกเรื่องไม่จากบอสหนุพร้อมนะครับแล้วก็มามวนมาสื่นเอาไปโอ๊ยอย่ามายุ่งพุทธถือ
เอา
มาส้มตกลงดังไม่บอกเลยว่าเมื่อนี้ท่านข่าวท่านเหตุการณ์อย่างแน่นอนตั้งขนาดตอนซ้อมนี่ผมกับหัวจะว่าอันผมสีล้นตกไม่อีกแล้วนะครับ
หายตัว
<laughs> และมื่อนี้มวนกันกับ The Musical นะครับมุกมวลมวลจากพี่วัดน้องเบนนะครับน้องนัทแล้วก็น้องออมแอมครับผมแขกรับเชิญของห้องมือนี้แล้วก็นางอาอายครับมือนี้ไม่ได้เป็นนางเอกจ๋าเด้เพิ่นรับหน้าที่เป็นหยังมือนี้ให้คน
อันเป็นอันออกโกงๆนิดนึง
เอ้ยนี่ออกกงกงนิดนิดๆมือนี้พี่น้อง
โอ้ย
ติดตลกนิดนิด
มีหอดโกงนิดนึง
นิดนิดกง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 นิดนิด
ค่ะ ติดตลกนิดนิด
ติดตลกนิดนิดสรุปแล้วไปยัง
ยัก
อ้าว
ค่ะ
เอาเจอกันในกลุ่มปิดนะคะ